โอเคสวัสดีวัยรุ่นไทยสายปั่นทุกคนนะครับวันนี้เราอยู่กับเกม Sugar Bomb กันหรือเกม Sugar Bomb กันในค่ายยูฟ่าเพสตานะก็ตรงนี้ผมมาที่ 1,100 ทุกคนนะตีเป็นเลขกลมๆแล้วกันนะโอเคมาก็ทุนพันทุกคนนะเดี๋ยวลองมาเล่น bet สูงๆดูสักหน่อยครับดูดีว่าจะรอดหรือเปล่านะกับเกมนี้ทุกคนนะก็ เป็นอีกเกมทุกคนนะถ้าได้แตกหนักกันทุกคนนะเพราะว่ามันอาศัยวายทุกคนนะเพราะฉะนั้นก็เราต้องเล่นลูกฉับฉวยทุกคนเนาะแบบว่าบางทีมาโป้งเดียวเราอาจจะเลิกได้นะครับทุกคนนะโอเคมาก็เดี๋ยวลองดูครับทุกคนนะ bet 100ทุกคนนะจัดไปครับจังหวะนี้ครับทุกคนนะก็ไม่แนะนำให้ทำตามทุกคนนะดูเพื่อความบันเทิงเดี๋ยวกันครับเนาะโอเคป่ะ bet 100กดเองครับทุกคนนะแล้วก็เอาเทอร์โบออกครับทุกคนนะเฮ้ยเอาเทอร์โบออกดิไปครับมาก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe และรับชมเพื่อความบันเทิงแล้วกันครับเนาะก็ไม่แนะนำให้เล่นตามนะถ้าใครเล่นก็ไปหาเล่นเองครับทุกคนนะโอเคมา รู้ได้มันจ่ายด้วยวายทุกคนนะดีที่สุดครับเนาะเพราะว่าเกมนี้ยิ่ง bet สูงเท่าไหร่การจ่ายด้วยวายยิ่งแพงทุกคนนะแล้วก็ที่เด็ดอีกอันนึงก็ รู้ได้ไอตัวช็อกโกแลตมาครับเนาะทุกคน นั่นแหละ โอ้โห ยังไม่มายังไม่มาเฮ้ย เข้าหรือเปล่า เอ้ยมาเฉยมาทุกคน เอาแล้วไงจังหวะนี้ทุกคนนะอย่างน้อยเข้า free game ก็ได้ลุ้นนะครับเนาะ มาเอาดีๆนะเว้ยเฮ้ยอย่าว่าวดิขอจ่ายสัก 4-5 รอบอะครับทุกคนดีที่สุดนะ ช็อกโกแลตไปไหนวะเนี่ย โอ้โหว่าวสะบัด วายเปลี่ยนเป็น200โอ้โหอย่างเบาทุกคนแล้วก็โอ้โหอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ของฟรี เฮ้ย200ยังเบาอะครับทุกคน <laughs> อะไรครับเนี่ย และช็อกโกแลตไปไหนวะคือทีเด็ดของเกมนี้ต้องอยู่ที่ช็อกโกแลตทุกคนนะแล้วก็วายด้วยครับเนาะ เฮ้ย โอ้เกมไม่จ่ายทุกคน โอ้โหรอบสุดท้าย โอ้ free game จ่ายมา10 เท่าทุกคนนะโอ้โห bet 100ดูว่าจะได้เลิกว่ะไปกันต่อเดี๋ยวทุกคนจังหวะนี้ครับ โอ้โห กดเองทุกคนนะ โอ้ไม่แนะนำให้ทำตามทุกคนนะก็ทุนพันมาเล่น bet 100นะทุกคนนะ มาปะอีกแค่ตัวเดียว โชว์ไปทีนี้ลูกเฮ้ย free game แบบต่อเนื่องทุกคนนะรอบแก้ตัวทุกคนโอเคมาดีวะมาดีวะเอาดีวะต้องเดือดแล้วจังหวะนี้บาขอร้องละหมัดเข้าไปโอ้โหยังไม่มาครับทุกคนเดือดเดียวคือว่าวครับทุกคนว่าวสะบัดเลยบอกเฮ้ย อะไรวะเนี่ย <laughs> ไม่ต้องเข้าก็ได้นะถ้าจะเป็นอย่างเงี้ยโอ้โหเกมนี้มันมีสัญลักษณ์ช็อกโกแลตด้วยทุกคนนะ feature แถวหนึ่งทุกคนนะแต่ว่าประเด็นคือแม่งไม่มาแล้วครับทุกคนนะช็อกโกแลตอะ นี่ไงมาแล้วครับทุกคนนะโอเคมาเอาอีกนะปูดไปทีนึงโอ้โห200อย่างเบาทุกคนนะ ยังไหลต่อทุกคนนะนี่ถ้ามีตัวคูณด้วยจะดีมากครับใน free game นะเกมนี้ครับทุกคนแต่ประเด็นคือแม่งไม่มาเว้ย โอ้โหอีก4รอบทุกคนนะ500สวยนะครับทุกคนนะถ้าจ่ายด้วยวายบ่อยเดี๋ยวมันจะเป็นอย่างนี้ทุกคนนะ ช็อกโกแลตมา ช็อกโกแลต ปูดเข้าไปก็ไม่มาทุกคนนะอะไรวะข้างนอกก็ออกยากข้างในก็ออกยากเว้ย เท่าไหร่ก็เอาทุกคนตอนนี้นะ สวยวาย2ตัวนี่ครับทุกคนนะรู้นี่มันจ่ายด้วยวายดีๆครับทุกคนดีที่สุดนะช็อกโกแลตมาเอาดีๆสวยวายเยอะปูดโอ้ยังเยอะทุกคนดอกนี้โอ้โหเป็นยังไงทุกคนนะเต็มเคียง <laughs> เอาเรื่องจัดๆครับดอกนี้นะทุกคนนะโอ้โห ก็เสียงผมมันจะแคบๆนิดนึงนะทุกคนนะเพราะว่าผมไม่ค่อยสบายทุกคนนะแต่ก็ คือใจรักอ่ะนั่นแหละครับเนาะ <laughs> ผมไม่ได้ติดมันนะมันติดผมครับทุกคนนะโอเคดอกนี้สวยงามมากครับทุกคนนะเฮ้ยเอาแล้วไงฟรีฟรีหรือเปล่าหมับก็ให้ไม่มาทุกคนนะ อีกหนึ่งรอบทุกคนนะ เอาเรื่องจัดเลยว่ะเฮ้ยรอบสุดท้ายทุกคนนะ พูดไปทีนี้โอ้โหไม่มาว่ะ 7,500ทุกคนโอเคถึงจะไม่แตกร้อยเท่าทุกคนแต่ก็ถือว่าแตกทุกคนเพราะว่าทุนเรามา 1,000 ทุกคนนะแล้ว free game แบบเข้าเร็วมากทุกคนนะ2รอบติดอ่ะ super win เลยครับทุกคนนะสวยจัดเลยครับทุกคน เอาไงอะไปต่อดีปะหรือจะเลิกดีครับทุกคนนะ กำไรโคตรๆแล้วครับตอนนี้ทุกคน พอโอเคคลิปจะสั้นหน่อยก็ไม่เป็นไรทุกคนนะก็ถือว่าแตกดีกว่าครับเนาะเราเก็บกำไรดีกว่าทุกคนนะเราไม่จำเป็นต้องไปต่อทุกคนยังไงก็บวกนะครับเนาะก็ประมาณนี้กันเนาะสำหรับเกม Sugar Bomb เนาะหรือเกม Sugar Bomb ครับในค่ายยูฟ่าเพสตาทุกคนนะก็ทุนประมาณ 1,000 ทุกคนนะแตกมา 9,000 นี่ถือว่า โหดจัดเลยครับทุกคนนะฟรีเกมต่อเนื่องครับทุกคนนะก็มีกำไรแล้วก็แยกย้ายได้ทุกคนจะอยู่ทำไมเนาะไปแยกย้ายดีกว่าครับพี่รุ่นกับทุกคนที่รับชมนะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าก็ สวัสดีครับ